อานักเรียนหัวหน้าบอกฉันค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะอ่าการบ้านที่คุณครูสั่งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
สุดยอดชิมผ่านแล้ว
อ่า นักเรียนไม่เสร็จใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว วันนี้จะมาสอนเพิ่มเติมเดี๋ยวท้ายคาบช่วยส่งด้วยนะคะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะท้ายคาบครูมีเรื่องจะประกาศให้นักเรียนรู้ อันนี้ก็คือเป็น ข่าวดีค่ะเอ่อพอดีว่าโรงเรียนของเรามีจะมีการแจกทุนให้กับนักเรียน เพื่อไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ โดยเราจะมีการแข่งขันเป็นสองรอบค่ะ รอบแรกก็คือจะเป็นการแข่งขัน Spelling Bee จากที่นักเรียนได้เรียนเมื่อตะกี้ ส่วนการแข่งขันที่สองนะคะก็จะมีการแข่งการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นมากก็คือ จะให้นักเรียนสอบวัดระดับภาษาเพื่อจะไปชิงทุนที่ประเทศอเมริกาค่ะ เดี๋ยววันเวลาอาทิตย์หน้าถ้าใครสนใจก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการแข่งอาทิตย์หน้าค่ะ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูจบคาบแล้วนะคะ ค่ะหัวหน้าบอกฉัน
นักเรียนทำความเคารพ ขอ
ขอบคุณค่ะ
บคุณค่ะ เฮ้ยพวกแกที่อาจารย์แพทรีนาบอกอะก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ฉันอยากได้ทุนนี้จังเลยอะ
ฉันด้วยฉันด้วยแต่ฉันอะคงสู้แกไม่ได้เลยอันนี่ แล้วแกสนใจปะเฟรรี่
สนใจสิ แต่ฉันคิดว่าฉันก็คงสู้แอนนี่เหมือนที่แกบอกไม่ได้อะ
เนาะ
เฮ้ยพวกแกก็เก่งเราแค่ยังไม่พยายาม งั้นเรามาช่วยติวกันเลยไหม
ได้ได้วันไหนดีวันไหนดี
วันวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไหม
โอเคได้เลยแล้วเจอกันนะ
โอเค งั้นมาที่บ้านฉันไหม
โอเคได้
โอเคได้เก้าโมงนะคะ
โอเคเจอกัน
โอ เจอกัน
โอเค
อันนี้มากันแล้วเหรอ นั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่งนั่ง
โอเคได้ได้ ได้
โอ๊ย ขี้เกียจอะเบื่อไม่เข้าใจ พอก่อนได้ไหมอะ
เฮ้ยแกเราเพิ่งติวนิดเดียวเอง
แกเราอยากได้ทุนนี้มากเลย เราต้องพยายามสิ
ใช่
สู้ๆฮึบฮึบ
มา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 ติวใหม่
โอเคเนี่ยกฎของโรงเรียนก็คือประธานหนึ่งคนบวกกับกริยาแล้วก็ต้องเติม s
ยากจัง
ส่วน ส่วนที่สองก็คือ one of แล้วก็บวก noun หรือสรรพนามแล้วก็บวกกริยาแล้วก็เติม s เข้าใจไหม
เข้าใจ
เฮ้ยแก
เฮ้ยเฟรรี่
เราสอนอยู่ตั้งนาน แกไม่ตั้งใจเลยเหรอ
เราก็ตั้งใจแต่มันเบื่อไงแกเข้าใจปะ
นี่เราอยากได้ทุนกันใช่ไหม
ใช่สิ
เราต้องพยายามสิติวนี้
ก็ดีนะ
เออแต่ว่าฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ
แต่พรุ่งนี้เราสอบแล้วไม่เป็นไรนะแกสู้
เออไปเจอกันนะพรุ่งนี้
งั้นเรากลับบ้านก่อนนะ
ๆ เจอกันนะ
เรื่องนี้ฉันต้องไปบอกแม่ฉันให้ได้
กลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะมี
ว่ายังไงคะวันนี้
มีเขาวันนี้ครูพัทยาบอกว่าทางโรงเรียนอ่ะจะมีทุนไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศฟรีค่ะ หนูอยากได้ค่ะมีแต่มีก็รู้ว่าหนูอ่ะไม่ได้เก่งขนาดนั้น หนูคงสอบสู้แอนนี่ไม่ได้อ่ะ แต่มีรู้จักกับครูที่โรงเรียนหนูไม่ใช่เหรอคะงั้นมีช่วยไปคุยให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิจ้าลูกทำไมจะไม่ได้
จริงนะคะ
ไม่อยากได้อะไรเนี่ย แม่สามารถทำให้หนู
จริงนะคะ รักมีที่สุดเลย
แน่นอนค่ะ เราจะไปคุยนะคะ
จริงนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้นะคะการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้ว การแข่งขันที่เรียกว่าอ่ามีการแข่งขันชื่อว่า spelling bee นะคะ ค่ะ กรรมการจับเวลาค่ะ ค่ะคำแรกค่ะ bad boy
B A D B O Y ค่ะ
โอเคค่ะคำที่สองค่ะ rebel
T A B L E ค่ะ
คำที่สาม Thailand ค่ะ
T H A I L A N D ค่ะ
คำที่สี่ค่ะ anniversary ค่ะ
A N N I V E R S A R Y
ถูกค่ะ handsome ค่ะ
H A N D S M S O M E ค่ะ
ค่ะคำสุดท้ายค่ะ corner ค่ะ
C O R N E R
โอเคค่ะเอ่อการแข่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะมีการแข่งขันรอบต่อไปและรอบ final นะคะก็คือช่วงบ่ายเจอกันนะคะนักเรียน
ค่ะ เฮ้ยแกฉันตอบได้ไม่กี่ข้อเองอ่ะอืม
เฮ้ยแกไม่เป็นไรยังมีรอบสองอีก ไม่ต้องห่วง
แล้วแกอะแพรรี่แกดูไม่ไม่คิดอะไรเลยนะ
เราเครียดนะ
จริงเหรอไม่เป็นไร
แต่ช่างมันเถอะไปหาของกินดีกว่าเดี๋ยวมีสอบอีก
โอเคไปเดี๋ยวค่อยไปสู้เอารอบต่อไป
ไปเถอะ
ค่ะนักเรียนเราจะมีการแข่งขันในรอบที่สองแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสิบอ่าบ่ายโมงห้าสิบเก้านาทีค่ะ โอเคค่ะนักเรียน พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
เริ่มค่ะ นักเรียนคะห้าวิสุดท้ายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะวางค่ะวางปากกาค่ะนักเรียน โอเคค่ะ การแข่งขันในรอบนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมีการประกาศผล เพราะฉะนั้นนะคะ เตรียมใจได้เลยค่ะ ถ้างั้นครูขออวยพรนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ การแข่งขันครั้งนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความสนใจกับโครงการของเรานะคะ
ใส่รหัสเนาะ
ใช่ โอเคได้แล้วกด
เฮ้ย
เฮ้ยแกเราไม่ได้ว่ะ
อืมเหมือนกันเลยว่ะแกแต่ไม่เป็นไรนะเอนนี่ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วปีหน้าจะมีอีกก็ได้เฮ้ยแต่ว่านี่มันชื่อแฟรี่นี่
เออใช่
แฟรี่แฟรี่มาพอดีเฮ้ยแฟรี่แกมีชื่อว่ะยินดีด้วยนะแฟรี่
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะ
ทำไมแกดูไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลยอะ
จะบ้าเหรอฉันก็ต้องดีใจอยู่แล้วบ้าแบบดีใจจนทำอะไรไม่ถูกไง ที่ไม่มาติวกับพวกเราก็เพราะไปติวเองเหรอ
ใช่
ก็มีนิดหน่อยก็แม่เราให้อ่านหนังสืออะ โอเคงั้นยินดีด้วยนะ ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะคุณครู พอดีว่าวันนี้ดิฉันมีธุระด่วนจะมาพบกับคุณค่ะคุณช่วยพาดิฉันไปพบผอได้ไหมยินดีมากเลยค่ะคุณบาริน่ามาค่ะตามดิฉันมานะคะได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผอค่ะอันนี้คุณบริน่านะคะเป็นสสจังหวัดลอนดอนค่ะและยังเป็นผู้ที่บริจาคเอ่อเอ่อเงินให้กับโรงเรียนเรานะคะที่ทำให้สร้างสามารถสร้างอาคารนี้ได้ค่ะ
อืม โอ้สวัสดีครับเชิญเชิญนั่งก่อนได้เลยครับเชิญนั่งก่อนได้เลยครับ คุณครูกับคุณเบรีน่ามาหาผอถึงในห้องขนาดนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือเอาตรงๆเลยนะคะโรงเรียนนี้เนี่ยดิฉันก็บริจาคมาเยอะแล้ว
อือฮึ
ทุนนี้เนี่ยดิฉันอยากได้มากเลยงั้นผอช่วย พอจะช่วยจัดการเพื่อให้ดิฉันหน่อยได้ไหม
โถสอสอ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการให้
สวัสดีค่ะท่านผอ
โอเคครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งครับผม
หวังว่าจะทำได้ตามที่พูดนะคะ
รับทราบครับผม
ไม่ได้นะ เรื่องนี้ต้องถึงคุรุสภาแน่นอน ชื่อคุณเอกสิทธิ์สำเร็จรุ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีมีคนร้องเรียนว่าคุณเนี่ย มีการยักยอกเงิน โดยที่มีการทุจริตภายในโรงเรียน นี่คุณ คุณร่วมมือกันยักยอกเงินมาแล้วกี่ครั้ง คุณก็รู้นี่ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ มันผิดวินัยครูนะรู้ไหม คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ครับผมก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้ว ผมยอมรับทุกอย่างที่ผมทำไปและขอรับโทษตามวินัยข้าราชการครู
อืม ที่หน้าคุณกับผอร่วมมือกันยักยอกเงินกันมาแล้วกี่ครั้ง คุณก็รู้นี่ ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ
ไม่นะคะไม่นะคะ หนูไม่ได้ทำผอแล้วค่ะผอยัดเยียดให้หนูทำเองหนูก็เลยต้องทำแบบนี้
หยุด หยุดพูดโกหกสักที หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ละ งั้นผมต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วแหละ
ไอ้เอ็นนี่แกทราบข่าวเรื่องผอกับครูแพทริน่าหรือยัง
รู้แล้วรู้แล้วได้ยินเด็กห้องอื่นเขาคุยกัน
เฮ้ยแกรู้ป่ะว่าทำไมเฟรรี่ถึงได้ทุนเพราะที่แกเนี่ยควรได้เพราะแม่ของเฟรรี่น่ะยัดเงินให้ผอกับครูไงล่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เราไปถามเฟรรี่กันไหม
ได้ไป เฮ้ยเฟรรี่แกทำเนี่ยพวกเราได้ไงอ่ะแล้วเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ฉันทำอะไร ก็เรื่องที่แม่แกยัดเยียดเงินให้ผอเอกสิทธิ์ไง ช่วยไม่ได้นี่ ฉันก็อยากไป
ก็ป้าแกรวยนี่ทำไมแกไม่ขอเงินแม่แกไปอ่ะ
แต่ถ้าฉันได้ทุนนี้ ฉันก็จะเป็นตัวเด่นของโรงเรียนและทุกคนก็จะมองว่าฉันเก่ง
ฉันผิดหวังในตัวแกมากเลยนะ ไม่น่าคบแกเป็นเพื่อนเลย
ใช่ ใช่
ผิดหวังว่ะผิดหวังมาก
มาตรา แปดสิบสี่ วรรคสาม วางหลักการไว้ว่า การปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับผลประโยชน์ที่มิควรได้ เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการ เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง กรณีความผิดฐานทุจริตนั้น แม้จะนำเงินที่ทุจริตไปแล้วมาคืน ก็ไม่เป็นเหตุลดหย่อนโทษ
พูดเลยนะคะไม่ใช่นะคะนะคะหน่อย ว่าไหนว่าไหน
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week.